โรงเรียนบ้านช่องยางชุม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินโรงเรียนต้นแบบปลอดลูกน้ำยุงลาย ห่างไกลโรคไข้เลือดออก จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช 2568 โรงเรียนบ้านช่องยางชุม ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลไผ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านช่องยางชุม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 130 คน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 14 คน โรงเรียนบ้านช่องยางชุม มีการจัดกิจกรรม ภายใต้โครงการโรงเรียนต้นแบบปลอดลูกน้ำยุงลาย ห่างไกลโรคไข้เลือดออก ดังนี้ 1. ด้านนโยบาย แผนการดำเนินงาน กระบวนการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมการป้องกันโรคไข้เลือดออก โรคติดต่อนำโดยยุงลาย 1.1 มีการกำหนดนโยบายการสื่อสารของผู้บริหารภายในโรงเรียน มีการประชุมเพื่อหารือชี้แจงนโยบายเกี่ยวกับการดำเนินงานให้กับคณะครูบุคลากรทางการศึกษา มีการอบรมนักเรียน มีการให้ความรู้หน้าเสาธงเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไผ่ ในการให้ความรู้กับนักเรียนเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก
ป่วยนะครับ คนที่ป่วยนี่โดนยุงลายตัวเมียกัดนะครับ ก็จะนำเชื้อจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งเนาะ น้องหนูนี่นะครับ โดนยุงกัดแล้วนะครับ ประมาณ
1.2 โรงเรียนมีการจัดทำแผนปฏิบัติงาน หรือปฏิทินกิจกรรม ในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก 1.3 มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ การส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการเฝ้าระวังโรคไข้เลือดออก มีการสอดแทรกองค์ความรู้ในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนสามารถต่อยอดองค์ความรู้ในการพัฒนาด้านการทำโครงงาน นวัตกรรม ธูปตะไคร้หอมไล่ยุง นักเรียนสามารถทดลองและมีการลงมือปฏิบัติจริง สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน 1.4 การมีส่วนร่วมในการควบคุมโรคของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน คณะครู นักเรียนโรงเรียนบ้านช่องยางชุม ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมภายในโรงเรียน เช่น กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบริบทของโรงเรียน กิจกรรมสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย 1.5 การมีส่วนร่วมของนักเรียน บุคลากร และผู้ปกครองในชุมชน ผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมเดินรณรงค์เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก ด้านที่ 2 ด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนร่วมกับชุมชน มีการสำรวจค่าดัชนีลูกน้ำยุงลายภายในอาคารเรียนและในโรงเรียน มีการสุ่มสำรวจลูกน้ำยุงลายในชุมชน
เจออะไรคะ
ด้านที่ 3 ด้านการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคไข้เลือดออก และโรคติดต่อนำโดยยุงลาย มีการจัดกิจกรรมการกำจัดทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย มีกิจกรรมสำรวจทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในโรงเรียน มีมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคไข้เลือดออกในโรงเรียน เช่น มีการคัดกรองสังเกตอาการการเจ็บป่วยของนักเรียน และมีแนวทางมาตรการในการควบคุมโรคไข้เลือดออก มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกในโรงเรียนและชุมชน มีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ ด้านที่ 4 ผลสำเร็จในการดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบปลอดลูกน้ำยุงลาย ห่างไกลโรคไข้เลือดออก โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารสรุปรายงานผลการดำเนินงาน การเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคไข้เลือดออก มีการจัดทำสรุปรายงานผลค่าดัชนีลูกน้ำยุงลายภายในโรงเรียน มีการสรุปข้อมูลเด็กนักเรียน ครูที่มีอาการเจ็บป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก ทำให้นักเรียนมีจิตสำนึก มีพฤติกรรมในการจัดเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคไข้เลือดออก ทำให้บริบทของโรงเรียนมีความสะอาด ปลอดภัย สวยงาม มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีการดำเนินการจัดทำ MOU ระหว่างโรงเรียนกับหน่วยงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน